แพ็กเกจสอง แพ็กเกจนี้นะคะ ราคา สามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ อะไรที่คุณจะได้รับและรวมอยู่ในแพ็กเกจนี้บ้าง อย่างแรกที่คุณจะได้รับนะคะ คือตั๋วเครื่องบินไปกลับสายการบิน International นะคะ เป็นสายการบิน ห้า ดาว เป็นสายการบินใหญ่นะคะ นี่คืออย่างแรกที่คุณจะได้รับ เป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ตั๋วเครื่องบินไปกลับเป็นตั๋วประเภทเดี่ยว ไม่ได้เดินทางแบบประเภทกรุ๊ปนะคะ ตั๋วประเภทเดี่ยวดีกว่าตั๋วประเภทกรุ๊ปยังไงนะคะ รายชื่อของคุณอยู่ในตั๋วค่ะ จะมีแค่คุณคนเดียว และคุณสามารถเลือกวันเดินทางของคุณเองได้ แบบไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องกลับพร้อมกรุ๊ปก็ได้ค่ะ สามารถแยกเดินทางกลับเองแบบที่คุณพอใจค่ะ อย่างที่สองที่คุณจะได้ในแพ็กเกจนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่พักค่ะที่เกาหลีนะคะจำนวน สาม คืนค่ะ อย่างที่สามที่คุณจะได้รับค่ะ คือการลง K E T A จำนวน สาม ครั้ง แต่ถ้าหาก K E T A ของคุณไม่ผ่านลงไป สาม ครั้งแล้วก็ไม่ผ่าน คุณยังจะสามารถไปยื่นวีซ่ากับเราได้อีก หนึ่ง ครั้งค่ะ โอ้โห เป็นไงคะ สุดยอดและคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ อย่างที่สี่ที่คุณจะได้รับและคุณจะได้อยู่แล้วนะคะ คือการเข้ามาพูดคุยเตรียมตัวเตรียมความพร้อมก่อนที่จะออกเดินทาง หนึ่ง วันที่ออฟฟิศของเราค่ะ เราจะทำการนัดหมายก่อนที่คุณจะออกเดินทาง หนึ่ง วันเพื่อให้มาพูดคุยการเดินทางไปเกาหลีต้องทำยังไงบ้าง ต้องแลกเงินไปเท่าไหร่ ต้องปรับบุคลิกภาพยังไง ส่วนนี้เรามีให้คุณอยู่แล้วค่ะนะคะ และอีกอย่างที่คุณจะได้รับค่ะ คือการลงทะเบียน Q Code ลงทะเบียนไม่กักตัวของเกาหลี ซึ่งตอนนี้ยังทำอยู่นะคะ คุณก็จะได้รับตรงนี้ไปด้วยนะคะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจสองค่ะถ้าคุณอยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยผ่านช่องทาง Facebook นะคะ หรือช่องทาง ไลน์ ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ